สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ่าวแทน Channel นะครับผม วันนี้ได้ไส้กรอกไส้กรอกปิ้งนะครับผม น้ำจิ้มพร้อม น้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มหวานนะครับ มีสองน้ำจิ้ม มีผักแกล้มครับแล้วก็ลูกโดดนะครับผม นี่น่าจะมีบหลายครับ เมนูนี้เห็นเขากินนะครับผมแซ่บมากเลยเห็นเขากินจิ้มกับน้ำจิ้มนะครับจังไดก็อ้าจังไดฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแทนด้วยนะครับ ไป มาขอให้รถอืมอืมนะครับอืมขาดขิงดองครับอืมเอาเอาเลยนะเอาเลยนะลองหลายๆรสชาติครับนี่เป็นปั่นมานะครับ ปั่นมาแล้วอืมตัวครับอืมเข้ากันจำจิ้มตัวนี้ซีฟู้ดกินสลับกันนะครับผมอื้อหือเป็นอย่างที่ฟินมากครับกับน้ำจิ้มสำหรับบ่าวแทนบ่ต้องพูดมากครับมาขอให้รสไปอืมอื้อหือโคตรได้อืมอืมครับครับอืมครับเป็นหยังเจอที่มันมีไม้กินครับ สมมาหลายกำลังพอดีมือเหี่ยแตกเหี่ยแตนแล้วร้อน <laughs> อืมใส่กับพริกหน่วยงามอืมเข้ากันได้ดีร้อนร้อน อืม โคตรได้เลย ต้องมาคิดอยากครับผม คิดอยากหลายมื้อแล้ว แต่ว่าบ่เห็นรถขี่กายจักเทื่อ ใช้เฒ่าพ่อเลาไปซื้อให้นะครับ <coughs> นี่หมดไปประมาณ แม่นว่าสองบาทบ่แม่นแปดสิบบาทนะครับ ลูกละสองบาทนะ ที่ไปซื้อมา อืม อืม พริกตามครับ อื้อหือ อืมโคตรได้ บ้า แซ่บปานนี้ครับ ขาดขิงดอง อืม หาเดี๋ยวบอก ลืมจิ้มซีฟู้ด ขอน้ำขออนุญาตเอาน้ำรองครับ <coughs> แซ่บ อืม ซีฟู้ด อ้าว อืม อืมจำไม่ได้เผ็ด <coughs> อนุญาตเปลี่ยนครับ แสบคอเลย เอาหวานดีกว่า ไปครับ แต่กี้ตั้งแต่สมัยเด็กน้อย ซื้อทีละสิบบาทครับ กัดแล้วกัดอีกดูดกับน้ำจิ้ม บ่หมดจักเที่ย บัดนี้บี้บี้บี้ใส่จั่งรูด รูดถุงกิน <laughs> จั่งรูดถุงกิน อืม คัก อืม ตามเนี่ย อื้อหือ ฟิน ร้อนแล้วบัด ทุกอย่างมา <laughs> ร้อนครับเนาะ หนามันเงียบๆครับ กดกด ไป อื้อหือ ร้อน ร้อนร้อน มันมีความร้อนด้วย <laughs> อันนี้เดี๋ยวจะจงไว้ให้ลูกชายกินนะครับ จงไว้ให้ลูกชาย สองหนัง พอดีสองสี่หกแปดเก้า อ้ายอันอ้ายหาหาหน่วย น้องสี่หน่วย อืม อืมให้มันเหลือแปด มันได้คนละสี่ลูก สองสี่หกแปด อ่ะ มีสิบหน่วยจังเนี่ย นับยังไง อืม หอย มึงหนดเนี่ย อืม คัก ตันดังกับบ่มีแล้ว <laughs> เหงื่อปก โอเคครับผมจังไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแทนด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าบาย